ครับก็สวัสดีทักทายบรรดา KFC ครับวีระรถไถฟอร์ดสารพัดช่าง เนาะก็ฝาตัวที่ ก็เอามาซ่อมนะครับ เรียบร้อยครับก็ลองกับตัวรถเลยเนาะ ลองกับตัวรถของเจ้าของ ครับก็เดี๋ยวก็จะเทสให้ดูก็พอดีให้เจ้าของก็ปั๊มขาวมาด้วยเนาะ เดี๋ยวนี่ครับวีระลงทุนขนาดไหน เนาะนี่ปั๊มขาวที่มาคู่กับฝาเนาะ เดี๋ยวจะหาว่าผมนี่รอเลยเดี๋ยวจะให้ดูปั๊มเจ้าของ นู่นครับวางเพอเวอร์อยู่นู่นอันนู้นของเจ้าของ ครับ อันนี้ของลูกค้าเนาะอันนี้ของลูกค้าครับ เนาะ อันนี้ของลูกค้าครับเดี๋ยวก็จะยกให้ดู เนาะก็ฝาก อีกครั้งเนาะ ครับฝาใครมีปัญหาครับยกอืดยกอื้อยกไม่เฮาเหมือนเจ้าของนี้ ส่งมาครับ เนาะผมทำให้ได้ใช้ได้ทั้งสองระบบ เนาะเดี๋ยวผมจะยกให้ดูทั้งออโต้และธรรมดาเนาะเดี๋ยวผมจะยกออโต้ให้ดูก่อนเลย เนาะของใครที่ระบบออโต้ยกไม่ขึ้นอย่างนั้นอย่างนี้มีปัญหา ครับผมรับแก้ไข ถ้าทำแล้วใช้ไม่ได้ยกได้ระบบเดียวผมคืนตังค์ให้หมดเลยครับถ้าแก้ไขแล้วใช้ไม่ได้นะผมคืนตังค์ให้หมดเลย ครับนี่ใช้ได้ทั้งสองระบบ ครับฝาตัวนี้มาเละเป็นโจ๊กครับเจ้าของรู้ดีครับ เนาะเละเป็นโจ๊กมาเลยทุกอย่างเพี้ยนหมด เนาะผมก็แก้ไขให้ได้ เนาะก็ทำเสร็จแล้วก็จะลองให้ดูเนาะเดี๋ยวจะยกให้ดู เดี๋ยวผมมีอะไรจะบอกอย่างเนาะ การเปลี่ยนระบบครับนี่เป็นออโต้ ถ้าท่านจะเปลี่ยนระบบจากออโต้เป็นธรรมดาครับให้ท่านยก control เนี่ยขึ้นในสุดก่อน แล้วท่านถึงโยกครับ เนาะถ้าท่านวางอยู่อย่างนี้ท่านจะโยกไม่ไปถ้าท่านไปฝืนโยกนะครับ เดี๋ยวก็หักที่ผายหมด เนาะยกตัวนี้ไว้ก่อนครับแล้วก็ถึงครับ แล้วถึงเอาตัวนี้ลงครับถ้าอยู่อย่างนี้เป็นธรรมดาออโต้ ตรงนี้ว่างครับไม่มีงาน ตรงนี้ ธรรมดาเนาะธรรมดาคือไว้ไถพันพวง เนาะยกนี้ขึ้นตามมือครับขึ้นตาม control ยกหน่อยมันก็ขึ้นหน่อยนึงหน่อยนึงหน่อยนึงไปเรื่อย เนาะ เนี่ยเห็นไหมครับดึงไม่ลงเนี่ย ครับมันอาจจะแข็งหน่อยเพราะถ้าทำไม่แข็งเนี่ย เวลาเราไถไปเนี่ยครับเดี๋ยวมันจะร่วงเองมันจะขยับก็แก๊กก็แก๊กมันไปเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวระบบเพี้ยน เนาะผมเลยทำให้แข็งเลยครับไม่ต้องกินแก้กูแข็งเป่ง เนาะเดี๋ยวจะยกให้ดูอันนี้ยกระบบ ออโต้ก่อน ออโต้ครับนี่คือออโต้ อย่างนี้มันจะไม่ขึ้นครับออโต้ เดี๋ยวทีนี้จะยกระบบธรรมดาให้ดูครับ ก็ให้มันรู้กันเลยเนาะว่าใครจะอยู่ใครจะไป เดี๋ยวตั้งกล้องไว้สักแป๊บดูที่มีเสียงลั่นไหม ครับก็ฝากไว้เนาะใครบางท่านดูให้จบครับดูคลิปผมอะ เนาะเบอร์โทรครับ 0907472052 0907472052 ครับ วีระมัก4มัก7เนาะเยอะแยะหมดทั้ง4ทั้ง7ครับก็ ถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ เนาะใครมีปัญหาแก้ได้ก็แก้กันไปครับแต่ถ้าแก้ไม่ได้ครับส่งมาครับ เอามาทั้งปั๊มขาวทั้งฝาครับเช็คทีเดียวเรียบร้อยจบข่าว เนาะไม่ต้องไปปวดหัวกันทีหลัง อ๋อก็คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนเนาะสวัสดีครับ